นี่แน่ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับเราก็จะไปกันอย่างเร็วนะครับปืนใหม่ที่เข้าใน patch นี้นะครับก็คือปืน Volt นะมัน drop ใน map ได้เลยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะดีนะยิงระยะใกล้กลางใกล้กลางได้แบบ มันดีมากๆอ่ะเออต้องเดี๋ยวไปดูในตอนเล่นนะครับผมโอเคเทคนิคก็ไม่ยากครับ เล่นก็คือเรามาดู damage กันก่อนเลยกว่าอันดับแรกยิงตัวสิบห้ายิงหัว ยี่สิบสามเห็นปะ ยิงข้างหลัง ห้าหัวยี่สิบสามเท่ากันนะ โอเคผมกด damage รวมแป๊บ อ่ะสิบห้ายิงหลัง สิบห้าสิบห้าเหมือนกัน หัวยี่สิบสามนะครับ โอเคก็คือมันมันคุมง่ายครับมันปืนมันคุมแล้วระยะใกล้กับกลางอ่ะเออมันอยู่ระระยะนี้เลยไม่เหมือนแบบ อาร์ เก้าสิบเก้า นะ ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมันแบบค่อนข้างที่จะสายใช่ปะแต่อันเนี้ยไม่สายเลยคอยดูผมยิงนะ มา แม็กเดียวไม่ถึงด้วย ถ้ายิงโดนหัวอะไรปะไม่ถึงแม็กด้วย เทคนิคการเล่นคือไม่เยอะเลยอะครับผมแค่แบบ คือ ยังไงก็ได้อะแต่ว่าปืนมันจะไม่ค่อยดุสักเท่าไหร่นะครับผม ข้อดีคือปืนมันไม่สายครับ เห็นปะ อืม ก็เอาไว้รุ่นระยะใกล้กลางได้เลยปืนนี้ แค่นั้นเลยโอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นกันนะครับทุกคน
เติมเงิน Apex Legends Mobile แบบถูกกว่าเติมเองได้แล้ววันนี้กับพ่อมด
Clever Pay
ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password ใดๆทั้งสิ้น ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดที่
Clever Pay.
ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับ
ไหนนะ อืม อุ้ยภาพโคตรสวย มาดิ มาดี อืม อืม โอ้ ชุบได้ไหมเนี่ย ชุบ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 โอเคชุบได้ โหดไปแน่ เออ เป็นใหม่ครับผม Volt อืม เนี่ยเม็ดเดียว เม็ดเดียวพอ นี่แน่ ชั่น นะ อู้ เสียง เสียงเหมือนออกเทนเดินเมื่อกี้ เส้นใจเนาะ เราไม่มีออกเทนนะ ไม่ใช่ เรียบร้อย ฟิช นี่คือตาย ร้อย น็อกแล้ว มาแล้วมาแล้ว ดูประสิทธิภาพโวกันทุกคน อืม เดี๋ยว อู้ ตาย เดี๋ยวผม ไม่ใช่วะ โอ้โหยิง
ทีมถูกกำจัดแล้ว และพวกเขาก็ทิ้งของขวัญไว้ด้วย
ของขวัญไว้ด้วย เรียบร้อย เออ อืม